สวัสดีครับสหายทุกท่าน วันนี้จ่าไหวจะนำนะครับ สาระดีๆมาฝากสหาย การทำบ่อเพาะ ลูกฮวกหรือบ่อเพาะลูกกบนะครับ โดยลงทุนแค่ 240 บาทครับสหาย เดี๋ยวจะพาท่าน ไป ชมวิธีการทำแล้วก็ฟังเพลง จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ
ทุ่งนาพาฝัน
แล้ว
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
เราก็นะครับ เป็นการลงทุนแค่ นะครับ
ปลูกเพื่อของ
240 บาทนะครับ โดยซื้อผ้า
เศรษฐกิจพอเพ
ยางนะครับ ซื้อผ้ายาง 240 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ี ยง แบ่งที่ดิน
ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายนะครับ
ทรัพย์สิน
พี่น้องนะครับ
ทำกิน
ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายนะครับ
อย่างพอเพียงบนพื้นฐา
ไม่ต้องไปใช้เงินมากมายนะครับเป็นการลดต้นทุนนะครับ
น ของทางสายกลา
240 บาทนะครับ
ง
แล้วก็หาวัสดุเหลือใช้ใน
สร้างฝันด้วยตัวเอ ง
สวนเราแค่นั้นแหละครับ มาปรับใช้นะครับ
สติปัญญา
ง่ายๆนะครับ
ความภาคเพียรนำพาไป
ลงทุนถูกด้วยที่สำคัญมันถูกครับสหาย
สู่
ตามมาครับ ผมจะพาไป นะครับ
สุขยั่งยื
ไปดูกันนะครับผม
น บนพื้นที่ทำกิน
ตามไปเลย
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้างรายได้ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา ไปศึกษา หาความรู
ว่าจะไว้นะครับ
้ มุ่งสู่
จะ ทำคลิปนี้มาฝากสหายได้นะครับจะไหวก็ต้องใช้
เกษตรพอเพี ยง แหล่ง
นะครับ
เรียนรู้ชุมชน
เวลาในการทำหลายวันนะครับ เพื่อที่จะมาฝากสหายนะครับ
วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
การทำบ่อเพาะฮวกนะครับ
ว
โดยลดต้นทุนนะครับ
บันทึกเรื่องราว
พี่น้อง ลงทุนแค่
จะสวัย
240 บาทนะครับ
ให้จดจำ
ถ้าสหายนะครับ เพื่อที่จะให้กำลังใจจ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็
10 กว่าปี
กดติดตามนะครับผม
รับใช้
จ่าไหวจะเอาสาระดีๆมาฝากที่ทุ่งนาพาฝันนะครับ
รั้วของชา ติ
ถ้าท่านไม่กดติดตามท่านอาจจะพลาดสิ่งดีๆนะครับ
เสียสละ อดทนคอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา แบกเป้ตลอดมา สองมืออย่างถือปืน มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับสู่สามัญ ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม กับผม จ่าสิบเอกไสวไกรศรี จะขอสืบสาน ตำนานเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต จะหาไม่ ครับ
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา
อย่าลืมนะครับ สหายทุกท่านที่
ไปศึกษา
FC แล้วก็ติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝัน
หาความรู้มุ่งสู่
อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะให้กำลังใจจ่าไหวด้วยนะครับ
เกษตรพอเพี ยง
ชมกันต่อไปครับผมวิธีทำ
แหล่ง เรียนรู้ชุมช น
บ่อ เพาะฮวกนะครับ
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
สิ่งง่ายๆสไตล์จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ ลงทุนแค่240 บาทครับผม
ว บันทึกเรื่องราวจะสวาย ให้จดจำ10 กว่าปี รับใช้รั้วของชาติ เสียสละ
จ่าไหวก็จะทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
อดทนคอยรักษา
จนกว่าชีวิตจะหาไม่นะครับ
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา
เพื่อที่จะนะครับ ตอบสนองนะครับ
ถึงตัวตายไม่เสียดายช
หรือว่านะครับ เป็นสิ่งที่ให้สหายทุกคนได้เอา
ีวา แบกเป้ตลอดมา
นำไปปรับใช้ในสวนของตัวเองนะครับผม
สองมือยังถือ
ดูต่อไปครับผม วิธีทำบ่อกบหรือบ่อเพาะฮวกแบบง่ายๆสไตล์จ่าไหว
มาถึงวันนี้
ลงทุนแค่
ที่ได้กลับ
240 บาทครับผม
สู่สามัญ ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน จะสานต่อ เดินตามรอยพ่อ ให้ถึงฝัน
เราต้องไปเราต้องก้าวไปด้วยกันครับสำหรับสหายที่ FC จ่าไหวทุ่งนาพาฝัน หรือว่าสหายสายเขียวนะครับ ที่นะครับจะออกมาเดินตามรอยพ่อนะครับ เหมือนกับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ ก็นะครับ ทำตามนะครับ ผู้ที่ลองผิดลองถูกมาก่อนนะครับ หรือว่าพ่อหลวงออกแบบไปอะไรเราไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับทำตามผู้ที่ลองผิดลองถูกมาก่อนนะครับ รับรองนะครับ ไม่พลาดแน่นอนนะครับ
ทุ่งนาพาฝัน สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ผู้เกื้อกองเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้างรายได้ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา ไปศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพี
สำหรับสหายที่นะครับติดตามหรือว่าดูจ่าไหวทำ
ยง แหล่งเรียนรู้ชุมชน
บ่อเพาะฮวกนะครับหรือบ่อเพาะกบนะครับผมแบบถูกๆง่ายๆสไตล์จ่าไหวทุ่งนาพาฝัน
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า ว
ถ้าไม่เข้าใจก็
บันทึกเรื่องราว
กดคอมเมนต์มาเลยนะครับผมเดี๋ยวจ่าไหวจะ
จากสวัย ให้จดจำ
ตอบนะครับ คอมเมนต์ของท่านนะครับ
10 กว่าปี
อย่าลืมครับผม
รับใช้
นะครับกดติดตามครับกดติดตามเพื่อให้กำลังใจจ่าไหวนะครับผม
รั้วของชา ติ เสียสละ
ฟังเพลงทุ่งนาพาฝันต่อไปเรื่อยๆครับผม
อดทนคอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา แบกเป้ตลอดมา สองมืออย่างถือปืน มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับสู่สามัญ ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม กับผม จ่าสิบเอกไสวไกรศรี จะขอสืบสาน ตำนานเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต จะหาไม่ ครับ
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา ใฝ่ศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียง แหล่งเรียนรู้ชุมชน วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจะสวายให้จดจำ10 กว่าปี รับใช้รั้วของชาติ เสียสละ อดทนคอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา แบกเป้ตลอดมา สองมือยังถือปืน มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับสู่สามัญ ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน จะสานต่อ เดินตามรอยพ่อ ให้ถึงฝัน ทุ่งนาพาฝัน สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ผู้เกื้อกอ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา ใฝ่ศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียงแหล่งเรียนรู้ชุมชน วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจะสวัยให้จดจำ10 กว่าปี รับใช้รั้วของชาติ เสียสละ อดทนคอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา แบกเป้ตลอดมา สองมืออย่างถือปืน มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับสู่สามัญ ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม กับผม จ่าสิบเอกไสวไกรศรี จะขอสืบสาน ตำนานเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต จะหาไม่ ครับ
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา ใฝ่ศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียง แหล่งเรียนรู้ชุมชน วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจะสวัยให้จดจำ 10 กว่าปี รับใช้รั้วของชาติ เสียสละ อดทนคอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา แบกเป้ตลอดมา สองมือยังถือปืน มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับสู่สามัญ ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน จะสานต่อ เดินตามรอยพ่อ ให้ถึงฝัน ทุ่งนาพาฝัน สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ผู้เกื้อก่อ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา ใฝ่ศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียง แหล่งเรียนรู้ชุมชน วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจะสวัยให้จดจำ 10 กว่าปี รับใช้รั้วของชาติ เสียสละ อดทนคอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา แบกเป้ตลอดมา สองมืออย่างถือปืน มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับสู่สามัญ ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม กับผม จ่าสิบเอกไสวไกรศรี จะขอสืบสาน ตำนานเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต จะหาไม่ ครับ
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา ใฝ่ศึกษา
เห็นไหมครับกว่าจ่าไหวจะทำเสร็จนะครับจ่าไหวก็นะครับ
หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพี
ท้าแดดนะครับท้าฝนนะครับ
ยง แหล่ง
กว่าจะเสร็จสิ้นนะครับบ่อเพาะฮวก
เรียนรู้ชุมช น
ง่ายๆสไตล์จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับไม่ลงทุนอะไรมากมายครับ
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
240 บาทครับผมแค่ซื้อผ้ายางก็สามารถที่จะเพาะกบได้แล้วครับผม
ว บันทึกเรื่องราว
ง่ายๆนะครับผม
จะสวาย
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ให้จดจำ